สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเบิง แนวทางรัฐบาลไทย ของแม่สาวอุดรงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม ของแม่สาวอุดร เจ๊แดงเป็นคนให้มาเด้อค่ะ เจ๊แดง แบ่งปันให้ค่ะคุณผู้ชม แบ่งปันให้มาช่องจินตนาให้ คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะ แนวทางเบิ่งแนวทางของวันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะ แนวทางของเพิ่นเป็นแนวทางสูตรคำนวณเด้อค่ะคุณผู้ชม เป็นสูตรคำนวณ เพิ่นคำนวณหลายสูตรใส่กันค่ะ ได้ตัวเลขออกมากับบ่หลายค่ะคุณผู้ชม เน้นๆค่ะ เพิ่นก็เน้นมาทุกงวดค่ะ เข้าทุกงวดค่ะคุณผู้ชม เลขมันเข้าดีอยู่ค่ะ เจ๊แดงก็เลยแบ่งปันให้มาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกระจายออกไปอีกที่หนึ่งนะคะ ส่วนประวัติของ แม่สาวอุดรนะคะ ให้ไปเบิ่งในช่องเจ๊แดงค่ะ มีทุกงวดค่ะคุณผู้ชม เข้าทุกงวดค่ะ แล้วก็งวดที่แล้ว ก็เข้าอีก เจ๊แดงก็เลยแบ่งให้จินตนามาลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เจ๊แดงแล้วก็คุณแม่สาวอุดรค่ะที่ ได้ให้สูตรมาให้จินตนาได้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ สูตรของเพิ่นเป็นสูตรคำนวณ งวดที่แล้วเพิ่นก็ เข้าโต79เนาะค่ะเนาะ79ค่ะคุณผู้ชม ก็มีเลขซื้อไปกลับแน่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะค่ะกับบนล่างนำจั่งซี้นะคะ แต่เพิ่นก็เข้ามาเนาะค่ะ เข้าทุกงวดทุกงวดเลยค่ะก็ ถ้าบ่เอามาก็น่าเสียดายเนาะค่ะเนาะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งแม่แดงเราก็เลยเอาให้มา ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะว่างวดนี้เพิ่นจะให้มาตัวใดแน่แล้วก็จินตนาจะให้เบิ่งประวัติของงวดที่แล้วเนาะค่ะแต่ว่า ก่อนหน้านั้นต้องไปเบิ่งอยู่ในช่องของเจ๊แดงเด้อค่ะคุณผู้ชมเจ๊แดง ที่เป็น ช่องที่ใหญ่แล้วก็ มีเลข ที่แม่นๆหลายเจ้าหลายสำนักเนาะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เพิ่นก็แบ่งมาให้จินตนาลงอีกที่หนึ่งสินะคะ ค่ะก็เลย ถ้าอยากเห็นประวัติเพิ่นก็เบิ่งในช่องเจ๊แดงค่ะแต่ประวัติของงวดที่แล้วได้มาอยู่ค่ะคุณผู้ชมเนาะเขามาเบิ่งกันค่ะว่าแนวทางของเพิ่นจะเข้าบ่ค่ะงวดนี้ ว่ามีมาตัวใดแน่เนาะค่ะถ้ามักก็จั่งค่อยจัดค่ะคุณผู้ชมถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเพราะว่าแนวทางรัฐบาลไทย ก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะคุณผู้ชม ถ้า เลขเข้าดีก็ อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นทันเนาะค่ะกดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ กดติดตามช่องจินตนา Channel แล้วก็กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจจินตนานำแน่ค่ะ จะได้หาแนวทางที่แม่นๆ มาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งต่อๆ ไปเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ถ้าเฮาบ่กดติดตามไว้ เทื่อเลขมันเข้างวดนี้ค่ะคุณผู้ชม เผื่อบางทีเลขเข้าเด้อค่ะ สิบ่เห็นเด้ คันบ่กดติดตามไว้เนาะค่ะ แล้วก็กดถูกใจให้นำแน่เด้อค่ะ แล้วก็ติชมในคอมเมนต์นำแน่เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาอยากเห็นคอมเมนต์ที่ว่าคำติชม หรือว่าแนวทางอันไหนที่ชื่นชอบค่ะ อยากให้ไปตามหม่องใดซี้เนาะค่ะ อยากให้ไปสถานที่หม่องใดที่คุณผู้ชมคิดว่าเคยไปแล้วได้ซี้นะ สำหรับคนนั่นนี่ เกิดวันนั้นวันนี้หยังซี้นะคะ คุณผู้ชม ไปหม่องใดที่ขอได้หรือว่าอิหยังได้ซี้นะคะ คุณผู้ชม จินตนาก็อยากให้คุณผู้ชมแนะนำเข้ามานำค่ะ จินตนาจะไปหามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะ ตลอดค่ะ ถึงบ่ได้คอมเมนต์ก็ดีใจค่ะ คุณผู้ชมเห็นยอดคนเบิ่งเนาะค่ะ เอาค่ะ มาเบิ่งตัวเลขของแม่สาวได้เลยค่ะ เพราะว่าแม่สาวคำนวณได้เพิ่นก็มีความสุขเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็อยากให้คุณผู้ชมเบิ่งมีความสุขคือกันค่ะ ตัวเลขเป็นแนวทางแต่ก็มีความสุข เพราะเฮาเบิ่งด้วยความม่วน เฮาเบิ่งด้วยความมักเนาะค่ะ คันเฮาบ่มักเฮาก็สิเบิ่งได้บ่โดน เอาค่ะ เข้ามาเบิ่งตัวเลขกันค่ะ ค่ะ แม่สาวให้มาค่ะ แม่สาวอุดร วันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชม บนล่าง เพิ่นแยกมาให้พร้อมเรียบร้อยเด้อค่ะ คุณผู้ชม ให้ดูเป็นแนวทางไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็คือแนวทางเพิ่นให้มาจากคำนวณค่ะ แม่สาวอุดรเพิ่นให้ช่องเจ๊แดงถูกมาตลอดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยแบ่งปันให้จินตนามาอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณเจ๊แดงเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะเนาะ บ่กล่าวถึงบ่ได้ค่ะ ผู้มีพระคุณของจินตนาที่สุดค่ะ แล้วก็สองตัวบนให้มา 86 59 75 เพิ่นเน้นให้ 86 กับ 59 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ล่างให้มา 42 15 53 93 และ 19 ค่ะ ขีดเส้นใต้ให้คือตัวเน้นของเพิ่นค่ะ 42 หรือ 15 นั่นแหละค่ะ มันจะมาบ่ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จินตนามีอีกสูตรหนึ่ง สูตรของจินตนาเอง อยากแจมกับแม่เนาะค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ บ่ได้ไปก้าวก่ายหรือว่ารุกล้ำอันใดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แค่เปรียบเทียบตัวเลขเด้อค่ะ เพราะว่าจินตนาจับออกมาให้เองค่ะคุณผู้ชม เคยจับแล้วทีนี้น่ะ มันงวดที่แล้วมันไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ลองดูว่าจะเข้าไหม เพราะว่าเห็นตัวเลขเพิ่นตรงกับของจินตนาพอดี จินตนาเฮ็ดไว้ก็เลยอยากเอาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เห็นของเพิ่นมี 86 นะคะ มันจะเข้าช่องไหนคะ 8 กับ 6 นี่ 8 กับ 6 ค่ะ เห็นเพิ่น 59 มันก็จะเข้า 59 ในนี้บ่คะ มันจะอยู่ในช่องไหนคะ ถ้ามาก็มาสามตัวบ่คะ สามตัวคือหยัง มันจะอยู่ในนี้บ่เนาะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เห็นเพิ่นมี 75 นะคะ 75 ช่องนี้ก็มี 75 มันจะอยู่ช่องไหนคะคุณผู้ชมคะ ช่วยกันดูค่ะ 75 แล้วก็ 53 จังซี้นะคะ มี 5 กับ 3 ค่ะคุณผู้ชม มันจะเข้าไหม แล้วก็เห็นเพิ่น 15 จังซี้นะคะ ก็ 1 ก็ 5 ก็มีค่ะคุณผู้ชม 19 จังซี้นะ 19 ไม่มีอยู่ในช่อง 19 จะมาไหมคะ 93 จะมาไหม ก็คือ 9 กับ 3 เนี่ยค่ะ จินตนาเห็นก็เลยสนใจค่ะคุณผู้ชม ก็เลยอยากเอาชุดนี้มาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดู ถ้ามันมาบนมันจะมาไหม มาล่างมันจะมาไหม อันนี้สำหรับบนเนาะค่ะ ส่วนมากไปบนค่ะคุณผู้ชม เลขล็อกสามตัวค่ะ อันนี้สูตรเพิ่นแบ่งปันให้จินตนามาเนาะค่ะ จินตนาเลยมาเฮ็ดลองเบิ่งค่ะ ว่าถ้าเปรียบเทียบกับคนที่เข้าเป็นประจำนะคะ เพิ่นมีหลายสูตรมา จินตนาก็เลยเอามาแจมนำเนาะค่ะคุณผู้ชม ฝากไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม ฝากไปเบิ่งนำค่ะ เทื่อเลขมันเข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะเฮาก็บ่ฮู้คือกัน ว่าตัวใดมันจะเข้า ตัวใดมันจะออกเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันออกก็คือมันออกอยู่ในนี้แหละค่ะคุณผู้ชม เข้าในสูตรแล้วก็ออก จะสามตัวบนหรือสองตัวท้ายจังซี้นะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม ดูไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้จินตนานำแหน่เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะขอบคุณมากๆ เลยค่ะ แล้วก็จะหาแนวทางที่ดีๆ แม่นๆ มาให้คุณผู้ชมดูด้วยค่ะ ค่ะ งวดวันที่ 16 นี่ 16 มีนาคม 2567 จินตนาขอพรให้คุณผู้ชมที่ชมช่องจินตนา Channel แล้ว ดูเบิ่งตัวเลขแล้ว ก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุข มีความร่ำรวย มีเป็นมหาเศรษฐี มีมั่ง อย่าได้ขาดได้เขินค่ะ ขอให้มีเงินทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋าทุกมื้อทุกเว็น มีความสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรงกันถ้วนหน้าเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ